สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยกับพาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับมาตามแนวทางตัวเลขเพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่แหละครับ ผมก็เอา แนวทางตัวเลขรวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยได้ครับผมเมื่อนี้ครับจะมานำเสนอสรุปพร้อมครับ แนวทางตัวเลขของแอดแสงเดือนครับท่านผู้ชม การรวบรวมของเพิ่นมาหมดทุกอันเลยครับกับอันใหม่กับอันเก่าท่านผู้ชมนี่แหละครับพิจารณาในการรับชมรับฟังให้อู๋นำไชยเด้อครับ ลงมา หลังบ้านแม่น้ำเชี่ยพอเก่ามาเชียครับท่านผู้ชม ไปลงมานานเนาะครับ นี่แหละครับ หลังจากฝนตกได้หามือท่านผู้ชมอู๋นำไชยนับอยู่เด้อครับ ตกได้หามือ มือแรกนี่ มีฟ้าฟ้าลงฟ้าผ่าแห้งครับท่านผู้ชม อีก อ่าสี่มือบ่มีหยังเลยครับท่านผู้ชมมีแต่ฝนกับลมครับนี่แหละครับบรรยากาศ เย็นสบายดีครับท่านผู้ชม นี่แหละครับพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง บักฮุง หน่วยเก่าครับท่านผู้ชม จากที่หน่วยใหญ่เขียวๆนะครับ นี่ครับ จะเป็นบักฮุงเฮิมเลยครับท่านผู้ชม หน่วยใหญ่ขนาดเด้อครับ เดี๋ยวผม ให้กล้องชัดๆบ่ครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ พ่วมกำลังชิ้นนิ่มครับท่านผู้ชม ฮุงเฮิมครับ หน่วยใหญ่ขนาดครับ นี่ก็ พบกับอู๋นำไชยย่ำมือเช้าเด้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับบรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้าเฮาเนาะครับเขียวอุดมสมบูรณ์ครับหลังจากฝนตก หัวตะแล้วเนาะครับ ตามต่อติดตามแนวทางตัวเลขให้อู๋นำไชยเด้อครับ ก็ รอสอสนามบินน้ำได้เด้อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตามให้ท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ หลักร้อยครับผมกับรางสองตัว ของเพิ่นเนาะครับ เพิ่นก็มาจะมาพร้อมหลักร้อยครับท่านผู้ชม แม่ เอฟ ซี ใจดีเพิ่น ก็ ส่งแนวทางตัวเลขมาให้อู๋นำไชยอย่างรวดเร็วเลยเด้อครับแล้วก็ผมจะ ลงต่อเนื่องให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับผม มื้อนี้แอดแสงเดือนเพิ่นมาครบแล้วผมก็สิเอา สุด อ่า ทุกสุดของเพิ่นนะครับเอามาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปพร้อมๆกันครับเป็นสุดสรุปสุดหนึ่งครับของแอดแสงเดือนครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ บอกเลยครับอย่าเผลออย่าพลาดครับเพราะว่าเป็นสุดสุดท้ายแล้วครับ พร้อมสรุปให้ท่านผู้ชมเลยครับผม โค้งสุดท้ายของ แอดแสงเดือนกับว่าได้ครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ฝากติดตามตามต่อยผมไม่ได้ครับ ต้องขอบคุณแอดแสงเดือนครับที่ให้แนวทางตัวเลขอู๋นำไชยครับขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่กรุณาเมตตา ส่งแนวทางตัวเลขให้อู๋นำไชยครับ ก็ สู้ๆกันไปงวดต่องวดครับ เลขมีเขามีหลุดได้ครับท่านผู้ชม เป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านครับ นะครับ เอาแอดแสงเดือนมื้อนี้ก็ มา ครบเลยเด้อครับเดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปที่สามผมจะมา อ่า ลงแนวทางตัวเลขเกิดของ เซินหลงครับผม แอดเซินหลงครับเพิ่นก็มาให้แนวทางเลขดับไปที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ต่อมาเป็นเลขเกิดครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่รอเลขดับแอดนั่นเนาะครับเดี๋ยวรอ สุดสรุปเพิ่นก่อนครับผมจะเอาลงเทิงเลขเกิดแล้วก็เลขดับของแอดนั่นไปเลยเด้อครับผม เดี๋ยวรอกันครับก่อนเลขจะออกบ่กี่มื้อแล้วครับเพิ่นจะมาครับ ฝากติดตามตอนต่อไปผมไม่เด้อครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแนวทางตัวเลขอยู่เถียงนาคือเก่าครับ มื้อนี้ผมก็มาอัดคลิปแต่เช้าครับท่านผู้ชมเพราะว่าจะไป ตึกปลาสะปลาครับท่านผู้ชม อ่า พี่น้องหรือว่าเอื้อย มาจากต่างจังหวัดครับเพิ่นก็มา เล่นมาพักผ่อนครับก็เลยมาสาปลาเช้านี้แหละครับจักหน่อยผมจะขึ้นไป สูบน้ำ หาปลาซอยเขาเจ้าครับนี่แหละครับ เอาไปเบิ่ง แนวทางตัวเลขนำกันได้เลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เบิ่งตั้งแต่แต้มสถิติล่างแอดแสงเดือนไปกันเลยครับท่านผู้ชมเริ่มแต่แรกเลยเนาะครับ นี่แหละครับงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเพิ่นก็ให้ หนึ่งหกเจ็ดแปดครับท่านผู้ชมรอเลขออกวันที่สิบหกนี่เลยครับ ก็เลขเดินดีมาหลายงวดเด้อครับสำหรับแอดแสงเดือนครับ เป็นเลขแต้มของเพิ่นเด้อครับผมผู้นำใช้ก็ตามมา อ่าสี่งวดแล้วเด้อครับงวดที่ห้าก็คืองวดนี้ครับรอเลขออกครับท่านผู้ชม นะครับฝากติดตามตามต่อให้อูน้ำไส้เด้อครับผมเป็นกำลังแรงใจให้ผมครับ แล้วครับ เอามาเบิ่งครับ ฉบับจริง นี่ครับแต้มล่างครับผมหนึ่งหกเจ็ดแปดครับ ครับพิจารณาเบิ่งเอาครับ ท่านผู้ชมที่เขามาติดตามไม่กะแคปหน้าจอเอาได้เลยครับท่านผู้ชมเอาแต้มสถิติล่างพร้อมกับแต้มล่างแบบฉบับจริงที่อูน้ำไส้เขียนง่ายๆเลยครับได้เลยครับท่านผู้ชมที่แคปแบบคู่ก็ได้ครับ มักแบบใดก็จัดเลยครับ เอาเห็นกันชัดๆแล้วเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับบรรยากาศเย็นดีครับท่านผู้ชมอยู่เถียงนาครับ สิบหน่วยล่างครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นสิบหน่วยล่างของแอดแสงเดือนครับท่านผู้ชม สิบหน่วยล่างครับ แปดเก้าหนึ่งสองครับก็เดินดีเหมือนกันครับท่านผู้ชม ก็สุดยอดเลยครับงวดบ่หันก็เข้าอ่าสามหกหกสามนะครับเอาตัว เด่น สิบหน่วยล่างครับผมนี่แหละครับพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับ เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับนี่แหละครับเขามาติดตามไม่กะแคปหน้าจอเอาได้เลยครับท่านผู้ชม มื้อนี้สรุป อ่าตั้งแต่ต้นฮอดปลายเลยครับสำหรับแอดแสงเดือนครับมาใหม่ก็จัดให้ท่านผู้ชมในคลิปนี้ไปที่เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับแอดแสงเดือนครับเด่นล่างครับผม สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่งครับท่านผู้ชมนี่แหละครับแนวทางตัวเลข เด่นล่างของแอดแสงเดือนครับท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ เก้าคู่ครับท่านผู้ชมเด่นล่างครับนี่แหละครับ มื้อนี้จะมาสรุปแนวทางตัวเลข ล่างเน้นๆกับบนเน้นๆครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เอามาครบทุกชุดเลยครับ เอานี่แหละครับเห็นกันชัดๆแล้วเนาะครับท่านผู้ชม แอดแสงเดือนบนเก้าชุดครับ งวดบางหันกะแปดเจ็ดตรงๆครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็ให้มาหกเจ็ด ศูนย์เจ็ด หกหนึ่ง เก้าแปด ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองเจ็ด หกสองครับท่านผู้ชมนี่แหละครับบนเก้าชุดครับ พิจารณาเบิ่งเอาได้ครับคุณน้ำใส่จะบ่เอามือชี้แล้วครับเพราะว่าท่านผู้ชมว่ามันบังตัวเลขครับก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับที่เฮ็ดหยังผิดพลาดไปเนาะครับเดี๋ยวผมมีแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆเด้อครับท่านผู้ชมบอกสอนอูน้ำไส้ได้เลยครับผมยอม อ่าที่จะปฏิบัติแก้ไขให้ทุกท่านเลยครับผม นี่นะครับ นี่ครับบนเน้นๆมาแล้วครับท่านผู้ชมบนเน้นๆครับ นี่แหละครับ เป็นแนวทางตัวเลขบนทางนั้นเลยครับ จะมีหกหนึ่ง ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด หกสองครับที่เพิ่นเน้นมาสี่ตัวครับ หกหนึ่งก็ จะมีครับผมศูนย์แปด หนึ่งเจ็ดแล้วก็หกสองครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเน้นมาสี่คู่ครับให้มาเก้าชุดครับแต่ว่าท่านผู้ชมจะมักอ่าเก้าชุดอยู่นี่ก็ จัดได้เลยครับแต่ว่าเพิ่นเน้นมาบนเน้นๆหกหนึ่ง ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด หกสองนี่คือ ที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมที่เพิ่นตัดออกมาเนาะครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับเพื่อได้โชคได้ลาภ นำกันครับผมเอามาเบิง ล่างเน้นๆครับท่านผู้ชม มาเบิงแนวทางเหล็กล่างครับ เหล็กล่างเพิ่นก็ เดินดีเหมือนกันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาเหล็กล่างมาให้เทียบใส่กันครับนี่แหละครับ ชัดเจนพ่อบ่ครับท่านผู้ชมผิดพลาดหม้องใดก็บอกผมได้ครับ แอดแสงเดือนครับผมเด่นล่างนี่ครับเก่าสุดครับ ล่างเน้นๆก็แยกมาสี่คู่คือกันครับท่านผู้ชมเหมือนกับบนเน้นๆครับ ล่างเน้นๆสองเก้า เจ็ดเก้า หกหนึ่ง ศูนย์เก้าครับนี่ครับที่เพิ่นเน้นครับเพิ่นก็เพิ่งส่งมาให้อูน้ำไส้ได้ครับ ก็แคปหน้าจอเอากันได้เลยครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มีล่างเน้นๆกับบนเน้นๆครับ นี่แหละครับ เอาท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็มีแนวทางมานำเสนอเพียงส่ำนี้เด้อครับผมก็ ฝากติดตามสอสนามบินน้ำให้ผมไม่ได้ครับ เพิ่นจะมาพร้อมกับหลักร้อยแล้วก็ล่างสองคูครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อู๋นำไชยครับ ขอบคุณ แอดแสงเดือนครับที่กรุณาเมตตาให้แนวทางข้อมูลมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับผมก็อวยพรให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับ มันหมานนำกันครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ